สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวแลงเด้อพี่น้องเด้อ ลาบเนื้อ ต้มแซ่บ ผักกินกับ แล้วก็ลวกหัวข่า หน่อข่า มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ ลูกหลาน หมดตระกูลทุกคนเด้อ นะ นั่งกินกลางแปน
ป๊าโธ่ ควัน
ควันแล้วบัดนี้ ควันไฟอูดแล้วจูดขี้เหงื่อ มาลูกหลานกินข้าวนำแม่เด้อ ข้าวนำยายเด้อ ถูกแรงเชียร์แรงใจ ถูกแรงใจแม่หมอน มา มา ข้าว ฮ้อน ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ค่ำมาส่ำนี้ยังฮ้อนอยู่ก็ เอามืดมืดมันแดด แดดแท้แดดว่า
นี่ชากลัวมัน
โอ้ แล้วมันแดด
นี่นอน
สบายดีพี่น้อง กินข้าวแลงกันเด้อ กินบ่งมืออะไรเนี่ย เออ เอาแน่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  กินอยู่นะ
เปลี่ยนบรรยากาศหน้าบ้านพี่น้อง คือตั้งเฮือนก็ฮ้อน ในตารางก็อุดอุด มีแค่ในอาจหูอาจตา
เยี่ยมกันหน่อย นี่ยังไงมัน
ลาบซี้น
คันกูฉันที่ปลูกแล้วในแจแจหัว
คือเย็นจ้ะ
อ่ะ คือเย็นแล้วว่าคงมันเฮ็ดแล้วตะเวนเนาะ ตัวหนึ่งข้าวสุก มันเจ้าบ่มาข้าว จนข่อยมาจะได้มาข้าว
คนเรื่อง
เฮ็ดกินแล้ว มันก็นึ่งข้าวบางหนึ่งนี่
ตัดออกมาแล้วมันจะไปนอกตรงนี้ ต้นไม้ เมื่อเราออกไปแก่ไปที่นอก เราจะมาเบิ่งพื้นไผ่หน้าอีก หาอะไรคือกันมา สอนแต่ง พวกไม้ พวกมันก็ที่แก้หัวแล้วก็ตัดออกจนหมด มันไม่ขึ้นไม้ที่จะเป็นไม้ หนักหนัก มันจะเป็นปลูกแทนนะบาท มาอื้อมาบวชใส่กระทอ โอ้ยได้กินหมากกระดับ กูเห็นแต่พวกนี้ปลูกแล้วมันไม่เคยได้กินหมาก แล้วคนเขาจะปลูกเขาเตรียมไม่เบิดคุณคุย ไปซุ้มไว้แล้วหาไว้แต่เดียวนี่คนสิปลูก
ปลูกผักบัวเขาปลูกใส่กระสอบ เขาเฮ็ดงามๆ เขาเฮ็ดในโทรศัพท์
เขาสิปลูกนั่นคือกัน เขาหาโฮมมันโลดกับคุณคุยน่ะ บ่แม่นเขาสิเฮ็ดบาดเดียวเนี่ย
เขาเอาดินโพนนะ ดินโพนมาใส่
คุณปลูกแล้วมันปลูกได้นะฮะ
ผักไข่ก็ได้
เชิญ
เอาใส่กระสอบปุ๋ย ดินโพนมาใส่
ได้ได้
ปลูกผักบัว
ขี้งัวขี้ควาย
ก็ปลูกใส่ถาดไข่ก็ได้
ใส่คนใส่แหน่ใส่กระสอบไว้
งามเลย เขาเห็นเขาปลูก คนลาว คนลาวนี่แหละเฮ็ด
มันที่ได้จากต้น
ยังเห็นงามเหมือนที่ไปส่งขายอยู่
อ้าว ได้สิหาต้นหมดแล้ว
ยังบ่งาม ขนาดต้นเนี่ยผสมปุ๋ยแม่งคักแน่นะ ขนาดยังบ่งามทำเขา เขาขายอยู่ตลาด ยังบ่ผ่าน
เอาดินโพนเฮ็ด
ปลูกตามต้นตามต้น
เลยคุณขี้งัวขี้ควายนี่นะ
บ่มีเกี่ยว
ปลูกแต่มันเป็นเองน่ะ โอ้ย เวลากินยังบ่พอ เอาบ่เป็นหมากเลย ปลูกนั่นเขาเองก็ไม่ได้กินเลยนะ ขนาดขี้งัวขี้หยังยังซื้อ เตรียมไปแล้ว ก็ตัวเองจะเฮ็ดนะเพื่อน สิปลูกนั่นก็ได้ ผสมไว้แต่เดี๋ยวนี้ตากแดดใส่กระสอบไว้ ซื้อปุ๋ยมาใส่ แกะมาใส่ งัวมาใส่ ผมจะกินเหงื่อกินอยู่อีก คนยังไม่กินเหงื่อกิน
กินข้าวแล้วเกลืออีก เลือกข้าวมา ข่อยเอาข้าวเจ้าเกลือมาเป็นนะ มันบ่อิ่ม
มันมุนแล้วคนก็อยาก
จกข้าวอันเย็นในติ๊บตัวใหญ่เด้อเกลือ
เห็นยัง
ในติ๊บตัวหนึ่งค่ะ ในติ๊บใหญ่ข้าวเย็นนะเกลือ เขาบ่ได้อุ่นข้าว
เห็นแล้วนะ
เกลือคำหนึ่งอย่าเกลือหลายนะ มันจะกินบ่เบิด เอาไว้อุ่นมื้ออื่นแน่
ตั้งกับผู้เฮ็ดมันก็ซ้ำกัน เขาก็หมอเจาะเด้
บ่กินบ่ข้าวมาเลยแม่
หมอเจาะกับอัน
เบิ้ล
ลายหมอเนี่ย หมอ อันนี้อื่นเขาบอกปุ๊บ เอ๊ะ มื้อนี้บ่ มื้อนี้คือหยัง ใครกูอ่ะ ได้ อันนั้นเดียวบอก แม่นสิได้ไง เดี๋ยวนี้แท้นั่นน่ะ มาเดี๋ยวนี้คือเห็นแล้ว ตัดลง
บ่กินบ่ข้าวนี่มาเลยแม่ ได้ก็พอ ที่แรกว่าสิปิ้งป่น อย่าซะ ลาบเอาซะ ปิ้งแล้วมาผัก แจ่วซี้นแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย มันหอม แล้วนะปิ้งอ่ะ ปิ้งแล้วมาผัก เฮ็ดแจ่ว แซ่บ
บ ปูคืนนี่แซ่บ
แซ่บบ่ป่นกะปูคืนนี่
บ่มันแซ่บว่าแซ่บ
<laughs>
ผมบ่แซ่บ แต่หมู่บ่แซ่บ
แซ่บแล้วป่นกะปูคืนนี่
คุยเอา คุยเอา
ข้อยคิดว่าสิยังเหลือเซ็ต
ลูกกินกับคืนนี่
ตื่นมามื้อเช้า เอ้า โอ้ หมดแล้วเนาะวะ
ข้อยแซ่บกระเพาะซื่อๆ ข้อยกินบ่ได้
มันเด้กะปูน่ะแซ่บ ป่นกะปู มันให้หมอหำเก็บมาให้เนาะ ให้มันหามาให้
เตรียมปลูกหัวบัวหอมเนี่ย
ป่น
หัวผักหอมเด้อ เน่าเลยจ้ะ
ปลูกได้แล้วผักหอมจะให้ปลูกใส่กระสอบ
อ๋อ ยามแลง บัวระบาดยากยามแก้วน้ำไปตัก อ๋อ เน่า
โอเคนะพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาเด้อ
บ๊ายบายพี่น้อง
บาย